สวัสดีค่ะ วันนี้ตวงตั้งเตา เรามาด้วยเรื่องของหอยค่ะ หอยเป๋าฮื้อนะคะ เทคนิคของการทำหอยเป๋าฮื้อจากหอยเป๋าฮื้อสดๆ หรือว่าหอยเป๋าฮื้อแช่แข็งเนี่ยเขาทำอย่างไรทำแบบไหนแล้วมีหอยเป๋าฮื้อขนาดอะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ดูกัน เรื่องก็มีอยู่ว่าวันหนึ่งเนี่ยไปเดินที่ห้างแมคโครนะคะกับวินนี่แล้วเขาก็เจอหอยเป๋าฮื้อแบบนี้ เป็นหอยเป๋าฮื้อแบบแช่แข็งนะคะ ซึ่งแบบธรรมดาแล้วหอยเป๋าฮื้อแบบแช่แข็งเนี่ยเราจะต้องเจอที่ออสเตรเลียนะคะ ที่เขาขายหอยสดๆ หรือว่าที่เกาหลีที่ญี่ปุ่นแบบเนี้ยเขาจะมีเป็นกล่องๆแบบนี้ หรือเมืองจีนก็มี วันนี้มีที่แมคโคร วันนี้ไม่ได้มาโฆษณาแมคโครนะ แต่ว่าบังเอิญเจอแล้วก็ดีใจ ก็จะได้เอามาทำสูตรแล้วก็เผื่อแผ่กับทุกๆคนค่ะ เพราะว่าปกติแล้วหอยเป๋าฮื้อก็จะมาในรูปของลักษณะเป็นกระป๋องแบบนี้ใช่ไหมคะ ที่พร้อมทานแล้วมันสุกเรียบร้อยแล้ว ซึ่งแพงมากๆ กระป๋องหนึ่งเนี่ยสามสี่พันห้าพันหกพันแล้วแต่ขนาดนะคะ แต่วันนี้มีเป๋าฮื้อแช่แข็งมาแล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าเราเริ่มทำกันยังไง เป๋าฮื้อวันนี้มีสองไซส์นะคะ ไซส์นี้จะเป็นไซส์ตัวเล็กก็คือ แปด ตัวต่อกล่อง อันกล่องตัวนี้ สองร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าบาท มาจากเมืองจีนดูได้เลยข้างหลัง เป๋าฮื้อไซส์ใหญ่กล่องหน้าตาคล้ายๆกัน มาจากออสเตรเลียนี่ดูออสเตรเลีย เป๋าฮื้อขนาดนี้มีน้ำหนัก หนึ่งกิโล มี สิบสี่ถึงสิบห้า ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยขนาดของมันเนี่ยก็จะตัวโตกว่าอันนี้ มาดูหอยข้างในนี่นะคะ หอยเป๋าฮื้อออสเตรเลีย ก็จะดูเปลือกว่าสีจะสวยกว่า แต่ว่าอันนี้ของจีนตัวเล็กกว่านะคะ แต่ว่าข้างในก็หน้าตาใกล้เคียงกัน แต่ว่าไอ้ตรงปีกหอยตรงเนี้ย หอยของเมืองจีนมันจะดูแบบสีดำๆค้ำๆกว่า ตรงนี้เราต้องขัดออกเห็นไหมคะ ถ้าเราไปล้างแล้วเอาแปรงขัดเนี่ยหอยมันจะขาวจั๊วะเลยเห็นไหม เราไปทำความสะอาดให้ดูกันดีกว่าว่าการล้างหอย ล้างหอย
ล้างหอย
ล้างยังไงนะคะ เราก็เตรียมหอยเพื่อจะเอามารับประทานเนี่ย เราจะเตรียมแบบไหน จริงๆแล้วอ่ะเราจะมีแปรงใครหาซื้อแปรงนี้ได้ก็ดี แต่ว่าถ้าไม่มีก็ใช้แปรงสีฟันก็ได้นะคะ เราก็ขูดเอาหน้าที่มันดำๆออก แล้วก็ขอบบริเวณขอบ ขอบหอยที่บางทีอาจจะมีทรายหลงเหลือติดค้างนี่ เพราะว่าออสเตรเลียก็เป็นแหล่งที่มีหอยเป๋าฮื้อเยอะมาก เพราะว่าน้ำทะเลที่นู่นสะอาด มีแนวปะการังที่สมบูรณ์ที่ชื่อว่า Great Barrier Reef แล้วก็ออสเตรเลียเป็นประเทศเกาะ แล้วเขาก็อนุรักษ์ธรรมชาติอย่างมากๆเลย ก็เราก็จะเอาหอยนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว เอาช้อนควักแบบนี้ ควักออกจากเปลือกเขา นี่ ก็จะหลุดอย่างง่ายดาย ในส่วนนี้ที่เป็นแบบไส้พุงของหอย เราก็ดึงเก็บไว้ บางทีถ้าแบบเป็นอาหารญี่ปุ่น บางทีเขาก็เอาไปทำซอสตับหอยนะ หรือว่าเอาไปนึ่งทั้งตัว มันก็คงกินได้อยู่ แต่ว่าเราจะเอาไปทำ ส่วนนี้เราก็จะไม่ใช้ นี่มันจะเป็น เหมือนปากหอย เราก็ตัดตรงนี้ทิ้ง อืม โอเค นี่ก็พร้อมไปทำต่อแล้วค่ะ เราจะเอาหอยเป๋าฮื้อที่เตรียมไว้แล้วลงลวกในน้ำเดือดค่ะ เมื่อเราลวกหอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำเดือดเราตักหอยขึ้นได้เลยค่ะ ตอนนี้ปิดไฟ แล้วก็ ตักหอยที่ลวกแล้วขึ้นเลยค่ะ หอยเป๋าฮื้อที่ได้ตอนนี้นะคะ สะอาดเรียบร้อย แต่ยังไม่มีรสชาติแล้วก็ยังไม่นุ่มพอที่จะทานได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่รสชาติและความนุ่มลงไปค่ะตอนนี้นะคะ เราจะเตรียมส่วนของเครื่องตุ๋นเพื่อจะเอารสชาติลงไปสู่เนื้อหอยนะคะ ก็จะมีต้นหอมค่ะ ทุบแบบนี้หั่นท่อนได้ ก็โยนลงไปเลยค่ะ ขิงค่ะ เราจะมีตีนไก่ค่ะ ตีนไก่จะช่วยให้ในน้ำซุปของเราเนี่ยมีรสชาติ มีความหอมความหวานนะคะ จากตีนไก่เนี่ยเข้าไปอยู่ในเนื้อของเป๋าฮื้อค่ะ ในขณะเดียวกันเราจะเติมปรุงรสชาติลงไปค่ะ การปรุงรสชาติเนี่ยหลักๆก็คือเราจะใช้น้ำมันหอยนะคะ วันนี้ใช้น้ำมันหอย Madame Tuang ค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปค่อนข้างเยอะมากๆเพราะว่ารสชาติตรงนี้เนี่ยความอร่อยของเจ้าเป๋าฮื้อเนี่ยอยู่ที่น้ำมันหอยเลยทีเดียวค่ะแล้วก็น้ำมันหอยที่ดีก็จะทำให้เป๋าฮื้อที่เราทำรสชาติกลมกล่อมเหมาะเจาะที่สุดค่ะ แล้วก็ในสูตรของ Madame Tuang นะคะ เราใช้วัตถุดิบหอยนางรมจากธรรมชาติเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีสารกันบูด เราจะปรุงรสเพิ่มเติมด้วยซีอิ๊วขาวของ Madame Tuang นะคะ อันนี้ก็ไม่มีสารกันบูดค่ะ แล้วก็ไม่มีการแต่งกลิ่นสี ไม่มีน้ำตาล ในซีอิ๊วขาวของ Madame Tuang มี sesame extract หรือสารสกัดจากงาดำ แล้วก็เราจะใช้ซอสปรุงรสค่ะของ Madame Tuang นะคะมีวิตามิน บี ค่ะ และซอสทั้งสามตัวของ Madame Tuang นะคะเป็นคีโตค่ะไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีแป้งค่ะ อยู่ในเซตแบบนี้นะคะเซตคู่ครัวราคาสองร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะซื้อได้ทาง ไลน์ แอด แอด Madame Tuang นะคะหลายท่านถามมาเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็หลายท่านเนี่ยซื้อซ้ำแล้วรอบที่สองรอบที่สามแล้วนะคะตั้งแต่เราออกสินค้าตัวนี้มาค่ะ เราจะใส่น้ำตาลลงในน้ำปรุงรสของเราเล็กน้อยค่ะ เราก็จะใส่เหล้าจีนลงไปเพื่อความหอม ในสไตล์ของอาหารจีน เมื่อเราปรุงรสชาติของเจ้าน้ำตุ๋นหอยเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใส่หอยลงไปตุ๋นค่ะ ถ้าใครอยากได้สีเข้มอีกนิดนึงนะคะสามารถจะใส่ซีอิ๊วดำ ปรุงแต่งสีลงไปได้เช่นเดียวกันค่ะ เราจะเปิดไฟให้น้ำตุ๋นนี้เดือดนะคะหลังจากนั้นค่ะเราจะหรี่ไฟตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆแบบนี้ค่ะเป็นเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะขึ้นอยู่กับขนาดหอยด้วยแต่ว่าสำหรับ Madame Tuang เนี่ยเรามีหม้อตุ๋นไร้สายแบบนี้นะคะซึ่งสามารถที่จะปิดฝาเอาไว้เขาก็จะทำการตุ๋นโดยที่ไม่ต้องมีไฟฟ้าไม่ต้องมีพลังงานจากแก๊สหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะตรงนี้ก็ใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงค่ะ เราก็จะได้เป๋าฮื้อตุ๋นซีอิ๊วเรียบร้อยแล้วนะคะ นี้เราได้หอยเป๋าฮื้อที่ตุ๋นซอสปรุงรสเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอามาผัดน้ำมันหอยหอยค่ะเรามียอดคะน้าฮ่องกงนะคะต้องแยกส่วนของก้านกับส่วนของใบค่ะ ใบก็หั่นสักประมาณเท่านี้ในส่วนของก้านนะคะเราก็หั่นไว้ประมาณนี้ ใบแยกไว้ก้านกองหนึ่งค่ะถ้ามันใบใหญ่เกินไปเราจะไม่ใช้ใบเราจะกินแต่ก้าน นี่เราก็ตัดแบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ส่วนของก้าน ตัดแบบนี้ค่ะ นี้เป็นใบได้ตัดนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะคะน้าเราเสร็จแล้วเราจะเตรียมแยกก้านกับแยกใบเอาไว้ เวลาลงกระทะเราจะเอาก้านลงก่อน
Okay.
เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีกระเทียมฝานเป็นแผ่นๆแล้วก็ขิงหั่นเป็นแว่นแล้วก็ทุบแล้วเราจะเตรียมเครื่องปรุงไปเลยค่ะในส่วนของเครื่องปรุงนะคะหลักๆเลยเนี่ยเราจะใช้น้ำมันหอยตรา Madame Tuang นะคะเป็นน้ำมันหอยนางรมตัวนี้เป็นคีโตแล้วก็ไม่มีสารกันบูดไม่มีผงชูรสแล้วก็ไม่มีน้ำตาลไม่มีแป้งค่ะแล้วก็เป็นหอยสกัดอย่างเข้มข้น ซีอิ๊วขาวนะคะ ซึ่งมี sesamin extract สารสกัดจากงาดำ ไม่มีผงชูรสเช่นเดียวกัน แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ทั้งสามตัวนี้เป็นคีโตค่ะ น้ำตาลเล็กน้อย แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำส่วนของซีอิ๊วที่ต้มหอยเอาไว้เมื่อคลิปที่แล้ว เดี๋ยวไปผัดกันหลังบ้าน เพราะว่าจะต้องผัดด้วยไฟแรงๆค่ะ เราก็เตรียมนะคะ ส่วนของแป้งที่จะทำข้น อันนี้เป็นแป้งมันฮ่องกง ใครไม่มีแป้งมันฮ่องกงก็ใช้แป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำ คนเอาไว้ เล็กน้อย ตอนแรกเลยเราจะผัดไอตัวคะน้ากับพวกเครื่องปรุงเล็กน้อยก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอาตัวเป๋าฮื้อลงทีหลัง
Okay.
กระทะใช้กระทะเหล็ก ไฟแรง น้ำมันไก่หรือว่าน้ำมันหมูก็ได้ค่ะ ตรงนี้เราจะเอากระเทียมฝานลงก่อน ตามด้วยคะน้าก้าน เราไม่ต้องรอกระเทียมให้มันแบบเหลืองก็ได้นะคะ เพราะว่าอาหารจีนไม่ต้องเป็นกระเทียมเจียว แล้วก็คะน้าใบ ใส่น้ำที่ตุ๋นหอยลงนิดเล็กน้อย ไฟแรงเลยค่ะ เนี่ยคะน้าเราก็จะได้แบบคะน้ากรอบๆ โอเค เมื่อได้คะน้าแล้ว ตักขึ้นเทลงจาน ต่อไปนะคะ น้ำมันใส่กระทะลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ขิง ขิงหั่นแว่นแล้วก็ทุบก่อน แล้วก็ลงไปเจียวเจียวน้ำมันให้เขาหอมหอมขิงนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะเอาเป๋าฮื้อที่ตุ๋นแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตัวของเครื่องปรุงที่เตรียมไว้ ใส่น้ำตุ๋นเล็กน้อย เสร็จแล้วใส่เหล้าจีนค่ะ ส่วนผสมของแป้งกับน้ำนะคะ เทลงไป ก็จะได้น้ำข้นๆแบบนี้ โอเค เมื่อแป้งสุกนะคะ พร้อมเทลงจานที่มีคะน้ารองไว้แล้วค่ะ ขิงเราไม่ต้องเอาลงเทก็ได้นะคะ ขิงเราจะทิ้งไป ตรงนี้ก็เทน้ำราดลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป๋าฮื้อกับยอดคะน้าน้ำมันหอยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะเอาตัวเป๋าฮื้อเนี่ยนะคะ เอาไปทำเป็นข้าวอบเป๋าฮื้อก็ได้ โดยที่จะมีข้าวข้างล่าง แล้วก็เอาซอสที่วันนี้ทำไปแล้วก็ราดลงไปบนข้าวก็เรียกว่าข้าวอบเป๋าฮื้อค่ะ อันนี้ก็เรามาทานกัน ไม่ได้ยินเสียงวะ น้ากรอบมาก เป๋าฮื้อค่ะ อืม อืม นุ่ม ไม่เหนียวเลย ตัวเป๋าฮื้ออะค่ะ สามารถที่จะหั่นครึ่งก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเพื่อความสวยงาม เราก็ดูฮารุฮารา ก็ไม่ต้องหั่น เป็นตัวแบบนี้ เคี้ยวง่ายไม่เหนียวแล้ว ถ้าชอบสูตรและเมนูต่างๆของ Madame Tuang นะคะ ขอให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใน Facebook Page Madame Tuang ค่ะ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ Madame Tuang ด้วยนะคะ รับรองค่ะว่าสูตรทุกอย่างเนี่ยผ่านการทดสอบมานะคะ ถ้าทำตามตวงนะคะ แบบนี้ work แน่ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ตวงตั้งเตาลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย